เรื่องนี้ไปดูความน่ารักของม้าลายแบบใกล้ชิดติดๆเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อโบลิ่งนะคะ อุรารัตน์ ธารารักษ์มาจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ ไปเที่ยวกันที่สวนสัตว์
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่แอฟริกาใต้ครับเฮ้ยไม่ใช่ที่สวนสัตว์กาญจนบุรีครับคนก็เปิดกระจกให้อาหารม้าลายตอนแรกอะที่ให้เนี่ยก็น่ารักดีก็ให้จนหมดครับแต่พออาหารหมดแล้วมันไม่ไปครับอ้าวเฮ้ยอาหารหมดแล้วไปดิไกลไปไป
เฮ้ย
จริงหรือเปล่าอย่ามาหลอกเลยเจอมาหลายคันแล้วอ่ะบอกว่าหมดบอกว่าหมดแล้วไปให้ตัวอื่นต่อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงแท้มึง
เอามาจะกินไม่มีหมดแล้ว ไม่เชื่อเอามาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไอ้หนูหินปงหินปูนนี่ไม่ขูดกันเลยเหรอไปหาหมอฟันกันบ้างนะลูกดูสิม้าลายไทยเนี่ยอยากกินอาหารไม่ได้อายอะไรเขาเลยครับแหกปากเข้าไปในรถเขาเนี่ย โอ้โห โถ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 ลูกไปหาหมอฟันเถอะเชื่อพี่
สัตว์คือเพื่อนที่น่ารักโลกสีสวยสวยยิ่งนักก็เพราะสัตว์เป็นสีแต่งเติมโลกนี้สีสวยโลกสีสวยด้วยสัตว์แต่งเติ
จะกิ น
ม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องมาลายเข้ามาขออาหารเรา เราก็ให้ไปแล้วก็อาหารของเราจะหมด น้องก็เลยยื่นหน้าเข้ามาในรถ แล้วก็อาหารเราหมดพอดี น้องก็กระพือปากขอใหญ่เลยค่ะ
มีฟันเต็มเฟรมขนาดนี้ สปอนเซอร์ยาสีฟันต้องเข้าแล้วล่ะ
ขอขอบคุณคุณโอรารัตน์ธาราลักษณ์กรุงเทพมหานครเรื่องม้าลายขอกินอาหาร